สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน EP ที่ 17ไม่ใช่สิ EP ที่ 16 นะคะทุกคน ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะในเรื่องของ สอบถามในเรื่องของภาพรวมเกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์นั้น เป็นอย่างไรนะคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอยากรู้มากเลยกำลังมีแผนที่จะ ย้ายมาอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะวันนี้นะคะเราก็เลยหยิบเอาหัวข้อนะคะภาพรวม ของประเทศฟินแลนด์เนี่ยมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ ประเทศฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ที่ทวีปยุโรปนะคะ จะมีประชากรอยู่ที่ 5.54 ล้านคนนะคะทั้งประเทศก็ถือว่าเป็นประเทศที่ มีประชากรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน แล้วก็ประเทศฟินแลนด์เนี่ย เป็นประเทศที่มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 338,145 ตาราง กิโลเมตรค่ะทุกคนแล้วก็เขาบอกว่า ประเทศฟินแลนด์เนี่ยยังมีพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ป่า เป็นเขตอนุรักษ์หรือว่ายังมีความคงเป็น ธรรมชาติอยู่นะคะมีพื้นที่โดยประมาณ 227,767 ตารางกิโลเมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 67.35% นั่นเองนะคะทุกคนก็ยังถือว่าเป็นประเทศที่ยังคงมีต้นไม้เยอะมากๆนะคะ ก็ถือว่าฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ชอบอนุรักษ์แล้วก็ยังคงอนุรักษ์ รักษาป่านะคะ ได้ดีนะคะอีกทั้งยังเป็นประเทศที่มีทะเลสาบ มากถึง 187,888 แห่งทั่วประเทศนะคะแล้วก็สังเกตว่าเราเนี่ยเคยได้ยินนะคะว่า ประเทศฟินแลนด์นะคะขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีทะเลสาบติดอันดับ มากติดอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะคะทุกคนก็เยอะมากๆนะคะ อีกทั้งประเทศฟินแลนด์เนี่ยนะคะเป็นประเทศที่ มีฤดูหนาว อยู่ที่ 6-9 เดือนซึ่งเป็นอะไรที่ยาวนานมากๆค่ะทุกคนแล้วก็ เป็นช่วงฤดูกาลที่หนาวหนาวมากๆค่ะทุกคนจนเราเนี่ยยากที่จะออกไปไหนนะคะอย่างเราคนไทยเนี่ยเนาะย้ายมาอยู่ที่ฟินแลนด์แรกๆนะคะก็ยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้มันหนาวขนาดนี้มันหนาวถึงกระดูกข้างในมันหนาว หนาวจนอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยเกิดที่เมืองร้อนเป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นประเทศเขตร้อนนะคะแล้วเราอยู่ๆเราย้ายมาอยู่ที่เมืองหนาวที่หนาวที่สุดที่เป็นเมืองหิมะเนี่ยนะคะแล้วก็เอ๊ะยากที่จะค่อนข้างที่จะปรับตัวเนาะแรกๆก็คิดว่าเอ๊ะ ตายแน่ๆเลยเราจะอยู่ได้ยังไงอะไรเงี้ยเนาะแต่พอ ไปไปมาๆค่ะทุกคนเชื่อไหมว่าคนไทยเนี่ยเป็นชนชาติเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ง่ายกับทุกสถานการณ์ทุกสภาพแวดล้อมของโลกเราสามารถปรับได้ง่ายที่สุดแล้วก็สามารถอยู่กับมันให้ชินอยู่กับมันให้ได้อันนี้คือความเลิศเลอ perfect ของคนไทยค่ะอันนี้เชื่อเลยอันนี้จริงๆค่ะ แล้วก็สภาพอากาศของฟินแลนด์เนี่ยนะคะในช่วงฤดูหนาวอุณหภูมิเนี่ยก็จะอยู่ที่ลดลงต่ำอยู่ที่ประมาณ 0 ถึง -28 องศาโอ้โหทุกคนไม่อยากจะพูดถึง -28 องศา หนาวแค่ไหนอันนี้บอกได้เลย <laughs> หนาวมากจะออกข้างนอกนะคะแต่ละทีเชื่อไหมว่าทุกคนต้องใส่เสื้อข้างในที่เป็นเสื้อซับที่เป็นเสื้อทับแขนยาวเนี้ยค่ะ2ตัวไม่พอทุกคน3ตัว4ตัวแล้วก็ไม่รวมเสื้อแจ็คเก็ตที่เป็นตัวใหญ่ๆอะค่ะเสื้อคลุมใส่คลุมแล้วก็ใส่ถุงเท้า2คู่3คู่ 2-3 ชั้น ถุงมือผ้าพันคอแล้วก็ยังมีหมวก <laughs> ต้องมีหมวกอีกทุกคนคือเราต้องทำยังไงได้ให้ร่างกายของเราน่ะมีความอบอุ่นให้มากนะคะก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ในช่วงฤดูร้อนนะคะทุกคนอุณหภูมิที่ฟินแลนด์ในช่วงฤดูร้อนก็จะอยู่สูงประมาณ27 ถึง 10 องศาค่ะ27 ถึง 10 องศา ก็ยังถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้าง บรรยากาศยังดีอยู่ ถ้าเทียบนะคะก็จะเทียบกับ หน้าหนาวในประเทศไทยนะคะหน้าหนาวบ้านเรานะคะทางภาคเหนืออย่างนี้เนาะก็ช่วงหน้าหนาวก็อยู่ที่ประมาณ20องศา13 15องศาประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วงฤดูร้อนเนี่ยของฟินแลนด์เนี่ย จะผู้คนนะคะจะชอบออกมาข้างนอกเพื่อที่จะแบบมาทำกิจกรรมยามเช้าแล้วก็วิ่งออกกำลังกายยามบ่ายยามเย็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะออกมาว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำที่ทะเลสาบที่เราได้พูดไปนะคะคือทุกที่ทุกเมืองเนี่ยมีทะเลสาบ แล้วก็เป็นสวนสาธารณะแล้วก็คนเขาจะออกคนฟินแลนด์เขาจะออกมานั่งปิกนิกพบปะสังสรรค์กันนะคะใน ช่วงฤดูร้อนนะคะแล้วก็ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงนะคะทุกคนก็จะเป็นช่วงที่ มีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ10องศาก็จะไม่ได้ต่างจากช่วงซัมเมอร์มากนะคะก็ประมาณ10องศาก็ถือว่าบรรยากาศก็ยังดีอยู่เนาะแล้วก็ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็นช่วงที่ใครๆหลายๆคนนะคะใฝ่ฝันอยากจะมาเที่ยวเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ค่อนข้าง ต้นไม้เนี่ยกำลังผลิใบกำลังเปลี่ยนสีให้เป็นสีสันสวยงามสีส้มสีเหลืองสีเขียวปะปนกันไปนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นช่วงที่ยังมีแดดอ่อนๆแล้วก็มีแสง แสงแดดกำลังสวยงามกำลังพอดีเลยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นฤดูกาลที่มีความสดใสสบายตา แล้วก็สวยงามบรรยากาศน่าตื่นตาตื่นใจถ้าใครนะคะที่ plan ที่อยากจะลองมาเที่ยวช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยของฟินแลนด์ ก็บอกได้เลยว่าทุกคนนะคะจะไม่พลาดที่จะเก็บภาพสวยๆกลับไปที่บ้านเราอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นช่วงฤดูที่สวยไม่ต่างไม่แพ้กับช่วงฤดูหนาวของฟินแลนด์เลยค่ะทุกคน แล้วก็ในเรื่องของ ด้านการใช้ชีวิตของคนที่นี่นะคะ ด้านการใช้ชีวิตของคนฟินแลนด์เนาะ ส่วนเรื่องนี้นะคะเราก็ได้พูดไปแล้วใน EP ที่ 15 นะคะ แต่ก็ เราก็ทราบแล้วว่าชีวิตการเป็นอยู่ของคนฟินแลนด์เนี่ยค่อนข้างเป็นประเทศที่มีโครงสร้างแล้วก็พื้นฐานที่ค่อนข้าง มั่นคงชัดเจน แล้วก็โครงสร้างที่ดีนะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะมีระบบการศึกษาที่ดีแล้วก็ทั่วถึงอย่างที่พูดไปนะคะ ว่าฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีการศึกษาติดอันดับของโลกนะคะ ทุกคนก็คือ นักเรียนหรือว่าผู้คนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณภาพ แล้วก็ในเรื่องของรัฐบาลนะคะ ก็จะให้ความสำคัญ เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับให้ความสำคัญเกี่ยวกับประชาชน แล้วก็ในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมขั้นสูงค่ะในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็อีกทั้งประเทศฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้าง ไม่มีการทุจริตค่ะทุกคนก็อย่างแน่นอนว่าถ้าประเทศเขานะคะ ไม่มีการทุจริตเนาะก็แน่นอนว่า จะไม่มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่ มีความน่าเชื่อถือสูง นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าความน่าเชื่อถือของคนฟินแลนด์เนี่ยค่อนข้างติดอันดับของโลกเลยเช่นกัน โอ้ประเทศฟินแลนด์นี่รู้สึกว่าจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่ค่อนข้างติดอันดับของโลกนะคะ แล้วก็มีแต่เรื่องที่แบบดีๆน่าชื่นชมทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้เอาเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับภาพรวมของฟินแลนด์นะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังคนไหนที่กำลังมีแผนที่จะย้ายมาอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ inbox เข้ามาหรือว่าสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ข้างล่างได้เลยค่ะ แล้วก็จะเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลมาฝากมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ฝากกันไว้ก่อนแค่นี้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ เราได้ทำวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ